โอเค
พอแล้วค่ะพอแล้ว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 
พอ ถึงเรียบร้อย
ใช่
โดยสวัสดิภาพโอ้โห ถึงแล้วครับท่านผู้ชม แหม
วู้ฮู้
โอเค ถึงแล้วโอ้โห
ดีใจมากอะ
ทำไมอ่ะ
โล่ง โล่งที่ได้ลงออกจากรถ
ครับ
เราเล่นนะ
จริงๆน้องเขาก็ขับโอเคนะคือแบบก็ดูปลอดภัย
อ่า ฮะ อ่ะพี่การู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ดีปลอดภัยไงก็คือทำตามอย่างที่ครูสอนขับรถเนี่ยบอกมาทุกอย่างเปิดไฟเลี้ยวดูซ้ายดูขวาก่อนที่จะออกซ้ายออกขวาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ค่อนข้างปลอดภัย
อ่า ค่ะ อ่า อืม อืม
นะแล้วเป็นไงเราหลังจาก
รู้สึกไงจ๊ะ
โล่งอกนะครับเพราะว่ายังไม่เคยลองออกถนนไกลขนาดนี้ครับ
อ๋อก็ดีใจที่ได้สอนน้องขับรถจะได้หาไว้หาสาวไปขับให้สาวนั่งบ้างเนี่ย
นะเยี่ยมเลยนะครับก็ต้องขอบคุณน้องด้วยที่มาเลี้ยงข้าว
ค่ะ ใช่แล้วขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องกันมากนะคะ
นะฮะขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้ขับรถอย่างปลอดภัยแล้วกันหลังจากนี้ครับขอบคุณครับ
ใช่แล้ว ค่ะ แล้วก็ฝากถึงน้องๆหลายๆคนด้วยละกันก็หลังจากดูพวกเราในวันนี้ไปก็ใครอยากจะลุกขึ้นมาขับรถก็ขับรถให้ถูกวิธีปลอดภัยแล้วก็อย่าประมาทละกัน
ครับ
นั่นแหละ
เยี่ยมเลยครับ
<laughs>
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง
น้องมีเพื่อนๆถามกันมาเต็มเลยว่าเราเนี่ยพลาดข่าวสารของ You Channel จะทำยังไงดีครับพอย
นี่เลยค่ะ ไปกด subscribe You Channel ที่ YouTube
กดเลยครับ